เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ จะต้องหนีเอาตัวรอดออกจากที่เกิดเหตุ แต่ก็มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่จะต้องเสี่ยงชีวิต เข้าไปเพื่อ ดับไฟ นั่นก็คือนักดับเพลิง สวัสดีครับ ผมกตัญญูอยู่เจริญตำแหน่งนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้าสถานีดับเพลิงบางแสน ถามว่า ทำไมถึงมาเป็นนักดับเพลิง ผมว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ในสมัยเด็กๆอยากจะเป็นตำรวจ อยากจะเป็นทหาร แต่ว่า ในความใฝ่ฝันของผมนั้นไม่สามารถเป็นได้ก็เพราะ เนื่องจากว่าร่างกายของตัวเรา มีความสูงที่ไม่ถึง160เซนติเมตร ซึ่งในความใฝ่ฝันนั้นเนี่ย ที่อยากเป็นตำรวจและทหารเนี่ยมันมีความใฝ่ฝันอยู่อย่างหนึ่งก็คืออยากจะ พกวิทยุสื่อสารซึ่งมันมีความ คิดของเด็กสมัยนั้นว่า เมื่อพกวิทยุสื่อสารแล้วเนี่ยมันมีความเท่ ซึ่งเราก็อยากจะเท่เหมือนเด็กผู้ชายคนอื่นๆทั่วไป แต่ว่า มันก็ไม่สามารถทำได้นะครับ หลังจากที่ ได้เรียนจนจบ นะครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาเป็น ได้ทำงาน ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเป็นห้างเซฟแลนด์นะครับสาขาบางแสน ซึ่งก็ได้ทำในเรื่องของช่างไฟนะครับก็ดูแลในเรื่องของระบบไฟฟ้าทั้งหมดของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับก็คือตั้งแต่ในเริ่มเปิดห้างนะครับห้างเปิด 10 โมงครึ่งแต่ว่าเราต้องมาเซตระบบตั้งแต่ประมาณ 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงอยู่ในช่วงนี้นะครับก่อนที่ห้างจะเปิดเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบไฟนะครับเราก็อยู่จนถึงห้างปิดนะครับก็คือห้างปิด 3 ทุ่มครึ่งเราก็อยู่จนถึง 3 ทุ่มครึ่งรอปิดไฟปิดระบบไฟในบางส่วนที่ไม่ได้ใช้ในช่วงของที่ห้างปิดแต่ว่าในช่วงของเซฟแลนด์บางแสนในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ โรงภาพยนตร์ด้วยนะครับก็จะทำให้ก็จะต้องอยู่ไปถึงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเลยเนื่องจากว่าเราจะต้องดูแลในเรื่องของระบบไฟด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขามีหนังฉายในรอบ midnight รอบดึกประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ดำเนินการปิดห้างสรรพสินค้านะครับก็ปิดระบบไฟจนหมดนะครับก็ในวันหนึ่งก็ทำงานตั้งแต่ เริ่มจริงๆก็คือ 9 โมงครึ่งจนถึงประมาณเที่ยงคืนในของแต่ละวันนะครับแล้วก็จะมีในช่วงเลิกงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโอกาสได้เข้ามาพูดคุยกับพี่ๆหน่วยกู้ภัยนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็น พี่ๆหน่วยกู้ภัยแจ้งเหตุนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยตัวห้างเซฟแลนด์บางแสนเนี่ยในพื้นที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ลานจอดรถทั้งหมดเลยนะครับยังไม่มีตัวอาคารซึ่งปัจจุบันนี้เป็นห้างแหลมทองซึ่งก็ทำอาคารเข้ามาปิดทับตัวพื้นที่จอดรถตรงนี้ไปแล้วนะครับในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ได้มีการใช้เวลาช่วงประมาณสัก2 ทุ่มกว่าก่อนที่ห้างจะเลิกเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกับตัวทีมพี่ๆนักกู้ภัยนะครับว่าการเป็นนักกู้ภัยเนี่ยเป็นยังไงทำยังไงถึงจะได้มาเป็นนักกู้ภัยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยความตั้งใจของเราจะเข้าไปอยากจะ มีวิทยุสื่อสารอยากจะหยิบอยากจะจับอยากจะเอามาพูดอยากจะเอามาคุยนะครับ แล้วก็ได้มีการขอกันเอาพี่ผมขอวิทยุมาลองพูดสอนผมได้ไหมแบบนั้นแบบนี้นะครับจนวันหนึ่งอ้าวพี่เขาก็ยอมส่งวิทยุมาให้สอนเราพูดแบบนั้นสอนเราพูดแบบนี้ ในช่วงระยะเวลาใน ขณะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ เราก็โอ้มาคุยกับพี่ทุกวันทุกวันทุกวันก็พี่ครับ ผมขอสมัครเป็นนักกู้ภัยได้ไหม อ้าว พี่เขาก็เห็นเราทำงานอยู่ที่ห้าง เซฟแลนด์ในขณะนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรที่จะพอช่วยเหลือกันได้นะครับก็เอามาลองทำดูก่อนซิเป็นยังไงก็ได้มีโอกาสได้เข้าไป ทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยของแจ้งเหตุบางแสนนะครับก็ทำได้อยู่สักระยะหนึ่งนะครับอยู่ประมาณสัก 2-3 ปีนะครับก็ ด้วย วัยวุฒิของตัวเองนะครับอายุตัวเองสูงขึ้นนะครับก็มีการต้องเปลี่ยนงานละนะครับก็ต้องเปลี่ยนงานก็ได้ลาออกจากงานที่เป็นช่างไฟฟ้านะครับที่ห้างเซฟแลนด์บางแสนนะครับก็ไปทำงานเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์นะครับจน ตั้งแต่ เริ่มไปเป็นพนักงาน ติดตามเขาเรียกว่าพนักงานติดตามหนี้สินก็คือไปเก็บเงินนะครับคนที่เช่าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์นะครับจนมาเป็นพนักงานเร่งรัดหนี้สินนะครับก็จะเป็นไล่ตามยึดรถมอเตอร์ไซค์จนมาเป็นพนักงานสินเชื่อก็เป็นคนทำสัญญาในการเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ทำได้อยู่ประมาณสัก 4-5 ปีนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไป สอบเป็นพนักงานดับเพลิงซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้จักเลยหรอกว่าพนักงานดับเพลิงเป็นอะไรแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพที่เป็นข้าราชการพูดง่ายๆนะครับเพราะงั้นก็เลยลองไปสมัครดูนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปสอบ หลังจากนั้นก็ พอผลประกาศสอบออกมาก็ปรากฏว่าเราได้สอบติดเป็นข้าราชการเป็นนักดับเพลิงนะครับก็จริงๆแล้วก็ความเข้าใจเราในสมัยนั้นก็จะบอกว่าอุ๊ยนักดับเพลิงก็ฉันก็ต้องทำไฟทำดับไฟอย่างเดียวดับไฟอย่างเดียวฉีดน้ำอย่างเดียวทีนี้พอมาเป็นนักดับเพลิงจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น มันจะเป็นว่า เรา ต้องดูแลภัยถึง14ภัยนะครับเราต้องดูแลภัยถึง14ภัยของ เป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี 2550 ซึ่งใน 14 ภัยเนี้ยนะครับเราดูตั้งแต่อัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยจากดินโคลนถล่มภัยจากลม พายุภัยจากตึกถล่มภัยโอ้สารพัดภัยเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการจับงู ตีตอนะครับ ไล่ไก่ก็มีนะครับมีโทรศัพท์เข้ามาว่าให้เราไปไล่ไก่ทีเราไปจับตุ๊กแกทีนะครับเพราะฉะนั้นมีสารพัดเพศภัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องขอเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ทีม นักดับเพลิงก็ต้องทำเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วงานดับเพลิงเองเขาไม่ได้เรียกว่าเขาไม่ได้เรียกนักดับเพลิงเขาเรียกว่างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ว่าโดยการชินในการเรียกก็จะเรียกว่านักดับเพลิงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากที่เรา ได้เข้ามาเป็น นักดับเพลิงแล้ว นะครับมันก็มีการทำงาน รูปแบบหลากหลายมากมายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการดับเพลิงด้วยในเรื่องของการดำเนินการตามภัย 14 ภัยอย่างเมื่อสักครู่ที่แจ้งไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดับเพลิงเนี่ยเราจะต้องเข้าไปทำการดับเพลิงหรือดับไฟเนี่ยนะครับที่อุณหภูมิความร้อนสูงนะครับตั้งแต่ 800 องศาขึ้นไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดับเพลิงเนี่ยนะครับนักดับเพลิงแต่ละคนเนี่ยก็จะต้อง มีความสามารถในการดับเพลิงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสมัครสอบเข้ามาแล้วจะเป็นนักดับเพลิงได้เลยเพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกฝนนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยใช้ ระยะเวลาในการฝึกในเรื่องของการเป็นนักดับเพลิงเนี่ยประมาณ1ปีนะครับก็คือหลังจากที่เข้ารับสมัครเป็นดับเพลิงเรียบร้อยแล้วเนี่ยมารับราชการเรียบร้อยก็เข้าไปเป็น อบรมในเรื่องของหลักสูตรดับเพลิงขั้นต้นซึ่งเรามีระยะเวลาในการฝึกอบรมเนี่ยอยู่ประมาณ7วันนะครับซึ่งตัวหลักสูตรพวกนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของ ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดการฝึกอบรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างหนักพอสมควรในเรื่องของซึ่งคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการดับเพลิงมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาฝึกในเรื่องของ Advanced นะครับก็คือเป็นการดับเพลิงขั้นสูงขึ้นมานะครับซึ่งในหลักสูตรของการดับเพลิงขั้นสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากพอสมควรเนื่องจากว่า อย่างที่ผมบอกไปก็คือการดับเพลิงจะต้องมีการดับไฟซึ่งมีอุณหภูมิความร้อนสูงถึง800องศานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของชุดดับเพลิงก็ดีนะครับชุดดับเพลิงอย่างเดียวชุดหนึ่งก็มีน้ำหนักถึงเกือบประมาณ20กิโลแล้วนะครับนักดับเพลิงจะดับไฟครั้งหนึ่งต้องใส่ชุดที่หนักเกือบ20กิโลนะครับเพราะฉะนั้น ก็ผ่านการฝึกอบรมในเรื่องของขั้น Advanced มานะครับอีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเป็นหลักสูตรของ ครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ45วันเพราะฉะนั้นค่อนข้างนานพอสมควรนะครับแล้วก็จบ3หลักสูตรนี้ก็สามารถที่จะมาเป็นนักดับเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ฝึกจบออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาทำงานในเรื่องของการที่เป็นนักดับเพลิงอยู่ ในเขตพื้นที่ของบางแสนนะครับแล้วก็จะมีเคส ที่เราภาคภูมิใจอยู่นะครับเคสที่เราภาคภูมิใจในการเป็นนักดับเพลิงในการเป็นนักกู้ชีพนะครับซึ่งเราก็ มีอยู่2เคสด้วยกันที่ค่อนข้างที่จะภูมิใจพอสมควรนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ การช่วยเหลือคนที่ คาดว่าเสียชีวิตไปแล้วกลับให้มามีชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับซึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ยผมเองได้อยู่เวรในเรื่องของการรับแจ้งเหตุในเรื่องของวิทยุสื่อสารและก็โทรศัพท์รับแจ้งเหตุนะครับซึ่ง ในช่วงวันนั้นเนี่ยนะครับเวลาประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ยเราได้รับแจ้งเหตุทางโทรศัพท์ว่าได้มี คนล้มในบ้านนะครับแล้วหมดสตินะครับเมื่อได้รับแจ้งเหตุเสร็จแล้วก็ได้ดำเนินการส่งทีมกู้ภัยของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยเข้าดำเนินการช่วยให้ความช่วยเหลือเมื่อทีมไปถึงนะครับทีมก็ทำการประเมินสถานการณ์นะครับเมื่อประเมินแล้วว่า ผู้ป่วยเนี่ยนะครับไม่สามารถหายใจได้แล้วก็ชีพจรหยุดเต้นนะครับก็ทางทีมก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือโดยการนวดหัวใจโดยการช่วยการทำ CPR แล้วก็ทำในเรื่องของการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าก็คือเครื่อง AED ส่วนตัวผมเองก็มีการประสานงานไปยังโรงพยาบาลม.บุรพานะครับในเรื่องของการ แพทย์ฉุกเฉินนะครับหลังจากที่ทีมได้ทำการนวดหัวใจไปแล้วเนี่ยนะครับผู้ป่วยนะครับก็มีชีพจรขึ้นมาก็วิทยุสั่งการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ผู้ป่วยนั้นมีชีพจรแล้วนะครับในช่วงจังหวะนั้นเองก็จะได้นำลำเลียงส่งโรงพยาบาลนะครับก็ทางการแพทย์ฉุกเฉินก็มาถึงพอดีก็มีการส่งเคสต่อกันไปนะครับในเคสเนี้ยนะครับซึ่ง เราก็ได้จริงๆแล้วเราก็ได้มีการประสานงานกับโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลาว่าเคสเนี้ยเป็นยังไงนะครับเขาเป็นอย่างไรบ้างอาการเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราก็ได้รับคำตอบจากทางโรงพยาบาลมาว่าเคสเนี้ยเขาก็ หายละนะครับสามารถที่จะกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านได้ซึ่งจริงๆเราก็ รับทราบแค่นั้นแต่ก็ว่ามีอยู่วันหนึ่งครับ ซึ่งสถานีดับเพลิงของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณถนนมิตรสัมพันธ์ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะมีร้านขายของชำมีร้านสะดวกซื้อนะครับตั้งอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ คนคนนี้นะครับที่เราช่วยส่งไปโรงพยาบาลในวันนั้นเนี่ยที่เราปั๊มหัวใจเขาขึ้นมาเนี่ย เขาเดินผ่านหน้าสถานีเพื่อไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เดินกลับมา ซึ่งเราเองเราก็นั่งอยู่ที่สถานีดับเพลิงเราก็นั่งคุยกันอยู่ประมาณ 3-4 คนนะครับก็พอหันไปเห็นก็คุยกันว่าอุ๊ย ดูสิคนเนี้ยวันนั้นไงคนนี้เองที่เราช่วยทำ CPR เราปั๊มหัวใจเขาแล้วส่งเขาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาเดินมาซื้อของแล้วเขาหายแล้วเขาเดินเป็นปกติแล้ว คนนั้นเขาก็หันมาเขาก็หันมองเข้ามามองในสถานีดับเพลิงเราเนี่ยว่านักดับเพลิงนั่งทำอะไรเพราะมันเป็นด้านหน้าลานเรามันไม่มีประตูกั้นนะครับก็เป็นที่โล่งๆเขาหันมาว่าเห็นนักดับเพลิงนั่งคุยกันเขาก็หันมาเสร็จเขาก็หันกลับแล้วก็เดินจากไป ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยที่นั่งกันอยู่ตรงนั้น3คน4คนเนี่ยเป็นคนช่วยปั๊มหัวใจเขาแล้วก็ช่วยเขาส่งโรงพยาบาลทำให้เขามีชีวิตรอด แล้วก็ใช้ชีวิตได้ อยู่ในปัจจุบันเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็มันเป็นเคสที่เรานักดับเพลิงค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจที่ ช่วยคนคนหนึ่งที่ คาดว่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วทำให้เขากลับมีชีวิตแล้วมาใช้ชีวิตปกติประจำวันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสที่2ซึ่งในเขตของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับซึ่งของเราเนี่ยทางคณะผู้บริหารเนี่ยก็ได้มีการตั้งตัวจุดเบวอสหรือว่าตัวหอเฝ้าระวังชายหอเฝ้าระวังภัยชายหาดเนี่ยทั้งหมดประมาณ8หอนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนักดับเพลิงเองก็ไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดพักผ่อนเนื่องจากว่านักดับเพลิงจะต้องทำงาน8ชั่วโมง ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง8โมงเช้าอีกวันหนึ่งคือทำงานทั้งหมด24ชั่วโมงนะครับหลังจากออกเวรในช่วง8โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นช่วงเวลาประมาณ10โมงเนี่ยก็จะต้องส่งกำลังที่ออกเวรชุดนี้ ไปคอยเฝ้าระวังภัยไปเป็น lifeguard นะครับให้ดูแลนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณชายหาดบางแสนอีก8คนนะครับซึ่งก็จะมีเคสส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น บริเวณชายหาดบางแสนเนี่ยก็จะเป็นเคสที่นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่มาแล้ว มาเที่ยวชายหาดบางแสนแล้วพาครอบครัวมาแล้วก็จะมาก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันนะครับจนสุดท้ายเมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยก็ ลงไปเล่นน้ำ แม้กระทั่งน้ำเพราะบริเวณชายหาดบางแสนเนี่ยเป็นพื้นที่ราบไม่มีพื้นที่เป็นร่องน้ำเลยนะครับแม้กระทั่งน้ำแค่ประมาณหัวเข่าเนี่ยเมื่อล้มลงในน้ำก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เนื่องจากว่ามีสภาวะในเรื่อง มึนเมาอยู่นะครับก็ทำให้จมน้ำแต่ก็โชคดีครับที่มีผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณชายหาดบางแสนเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็เข้ามาแจ้งนะครับทีม ตัว lifeguard เนี่ยให้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือทำการฟื้นคืนชีพทำการนวดหัวใจจนทำให้นะครับ คนคนนี้นะครับ กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อยู่เหมือนเดิมเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเคสที่2ที่เราค่อนข้างที่จะภูมิใจนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนักดับเพลิงก็ เรามี ประชากรค่อนข้างน้อยประชากร ในที่นี้หมายถึงอะไรประชากรหมายถึงประชากรของนักดับเพลิงในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองแสนสุขเองเนื่องจากว่าตัว ประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยนะครับตามทะเบียนราษฎร์เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ 48,000 คนนะครับใน 48,000 คนเนี่ยนะครับตามหลักการเลยนะครับนักดับเพลิง1คนจะต้อง ดูแลประชากร 1,000 คนเพราะฉะนั้นใน 48,000 คนจะต้องมีนักดับเพลิงถึง 48 คนแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เทศบาลเมืองแสนสุขมีนักดับเพลิงอยู่ประมาณ 28 คนเท่านั้นเอง นะครับเนื่องจากว่าตัวนักดับเพลิงเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องเสียสละเวลาจะต้องเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อ คอยดูแลพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงแถมวันหยุดก็ต้องออกไปดูแลนักท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดด้วยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่จะมีปัญหาครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือปัญหาของเราในเรื่องของกำลังพลไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนเนี้ยนะครับเราก็จะมีในเรื่องของ นักดับเพลิงไม่เพียงพอนะครับตามที่แจ้งไปนะครับ เรานะครับในฐานะนักดับเพลิงของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะพี่น้องประชาชนจะอยู่ที่ไหนก็ตามในเขตพื้นที่นะครับเราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ ให้มั่นใจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้เป็นไปตามคำขวัญที่ว่านะครับ แม้ไม่ใช่ตำรวจหรือทหาร ที่ปกป้องพระสุธาก็หาไม่ เราดับเพลิงก็หวงแหนแผ่นดินไทย ยอมพีกายตายเป็นเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ